สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันมาในคลิปนี้นะคะคลิปนี้หมอนก็จะมาบอกเล่าเรื่องสิวๆแล้วก็รอยสิวให้เพื่อนๆฟังนี่เองหมอนเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็เคยประสบพบเจอกับปัญหาสิวแล้วก็รอยสิวใช่ไหมคะซึ่งหมอนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนในนั้นก่อนที่หมอนจะเป็นประจำเดือนทุกคนสิวมันก็จะขึ้นมาทักทายก่อนแล้วว่าเออเหมือนเตือนแล้วว่าใกล้จะเป็นประจำเดือนเสร็จปุ๊บนางก็จะทิ้งรอยเอาไว้นะคะแล้วก็ทุกเดือนของหมอนมีสิวทุกเดือนแล้วจะขึ้นแบบโซนอย่างเงี้ยเออเนี่ยทุกคนก็จะยังเห็นว่า หมอนจะยังมีรอยอยู่ แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวมันขออนุญาตแปะรูปให้ดู ว่าแบบมันขึ้นมาแล้วมันหนักมาก มีทั้งสิวอุดตัน ทั้งรอยเก่า แล้วคือมือหมอนก็ไปบีบอะไรเงี้ย เป็นพฤติกรรมที่แบบ ไม่ดีมากนะคะ อย่าเลียนแบบ แต่พอหมอนรู้สึกว่ามันเห่อหมอนก็เริ่มเครียดนะคะ ก็เลยหาวิธีการแบบรักษาอะไรแบบนี้ แล้วก็พยายามจะบำรุงจากภายในด้วยเพื่อให้มันไม่ขึ้นเพิ่มกว่าเดิม แล้วก็เวลาเป็นประจำเดือนรอบในเดือนต่อไปเนี่ย จะพยายามสังเกตตัวเองว่ามันไม่ขึ้นมาแล้วอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งหมอนก็จะมาแชร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่หมอนใช้ทั้งหมด ว่าหมอนใช้อะไรบ้าง ให้เพื่อนๆฟัง ไปที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยละกันนะคะ คือ cleansing ซึ่งหมอนคิดว่า cleansing อ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับ ผู้หญิงเรา บางคนเนี่ยจะพูดว่าไม่แต่งหน้าฉันก็ไม่ใช้ cleansing แต่จริงๆแล้วหน้าเราเวลาออกไปข้างนอกอะทุกคนมันเจอมลภาวะ คือเจออะไรแสงแดดทุกอย่างที่มันทำให้หน้าเราสกปรก เราก็จะต้องเช็ดออก clean ออก ยิ่งอย่างหมอนอย่างเงี้ยต้องใช้หน้าที่แบบแต่งหน้าไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ากลับมาเนี่ยต้อง clean หน้า ยิ่งเราเป็นสิวเรายิ่งต้อง clean ให้สะอาดที่สุด ซึ่ง cleansing สำหรับคนเป็นสิวก็ต้องเลือกสูตรที่เป็นสูตรสิวนะคะ หมอนก็ใช้ตัวนี้เลยทุกคนคือ cleansing Nivea ซึ่งมัน หมดแล้วนะคะ หมอนก็ซื้ออันใหญ่มา มีขายที่เซเว่นนะคะ ขวดเล็ก อันนี้คือดีมาก เป็นสูตรสิว Acne Care Micellar Eye Oxygen Boost นะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามีเซรั่มแมกโนเลียช่วยลดแบคทีเรียสะสม แล้วก็เวลาเช็ดเนี่ยมันสบายผิวหน้ามากทุกคน หมอนจะไม่ชอบเช็ดหน้าแล้วรู้สึกว่ามันเหนอะหนะหน้าอะไรแบบเนี้ย ราคาดีด้วย ราคาคือแบบ อันนี้ประมาณ แปดสิบเก้า บาท ส่วนอันนี้ สองร้อย กว่าบาท ราคาน่ารัก แล้วเช็ดสะอาดนะคะ สิว คือมันรู้สึกสบายหน้า แล้วสิวเหมือนลดลงด้วย พอเราเช็ดหน้าเสร็จก็จะไปสู่ขั้นตอนการล้างหน้า ซึ่งโฟมล้างหน้า เจลล้างหน้าอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องเลือกดีๆ อย่างหมอนเป็นคนผิวแห้ง หมอนก็อาจจะไปเหมาะกับเจล แต่บางคนเป็นคนหน้ามันก็อาจจะเหมาะกับโฟมอะไรแบบนี้ก็ต้องเลือกเนื้อ texture ก่อน ส่วนหมอนเลือกเป็นเจลนะคะ แล้วก็หมอนใช้ของ Q Calendula ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยปลอบประโลมผิวเรานะคะ ลดสิวผดได้ดีนะคะ ตัวนี้ลดสิวผดได้ดีจริงๆ แล้วก็เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันยังเหลือเยอะอยู่เลย ตัวเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่ใช้ได้นานมาก ใช้ได้นานมากจริงๆนะคะ คุ้มคือควรค่าแก่การลงทุน แล้วหลังจากล้างเสร็จหน้าก็จะนุ่มชุ่มชื้น พอเราเช็ดหน้าคลีนหน้าเสร็จล้างหน้าเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะไปเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิว ซึ่งช่วงเป็นสิวอะทุกคนหม่อนไม่ใช้ครีมเยอะเลย เมื่อก่อนอะคือเอาจริงๆอะหม่อนมี counter brand หรือครีมที่บำรุงในกัวคือเยอะมาก แต่ถ้าตอนที่หน้าเห่อะขึ้นรูปให้ดูอีกรอบนึง ตอนที่หน้าเราเห่อะ มันเห่อจนมันยังไม่ควรที่จะใช้ครีมแบบนั้นจริงๆอ่ะ มันควรจะใช้อะไรที่เป็นเวชเครื่องสำอางที่ปลอบประโลมผิวเราจริงๆนะคะ หมอนก็จะใช้ตัวเดียว ตัวเดิมของหมอนเลยคือ CeraVe ตัวนี้ทุกคน เป็น CeraVe Moisturizing Lotion ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้ผิวอ่อนโยนลดการอักเสบอะไรแบบนี้ คือเขาดีมาก แต่ว่า บางคนนะ บางคนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนใช้แล้วไม่รอดนะคะ ก็คือสิวอุดตันขึ้นอะไรแบบนี้ เนื่องด้วยตัวเนี้ยเขาจะเป็นเนื้อโลชั่นทุกคน เขาจะเป็นเนื้อแบบนี้ แต่เขาเกลี่ยง่ายมากนะ เนี่ยเขาเกลี่ยเขาเป็นอย่างนี้เลย คือเกลี่ยง่าย แล้วก็หมอรู้สึกว่าตัวเดียวจบสบายผิว แล้วก็ไม่หมักหมมกับหน้าเราด้วย แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นกับเราบางทีเนี่ย หน้าเรามันเจอมลภาวะ เจอแสงแดด มันทำให้หน้าเรารู้สึกแห้งกร้าน แล้วยิ่งเราเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ย มอยเจอไรเซอร์ตัวเดียวน่าจะจบ เพราะว่าคือหมอนพิสูจน์มาแล้วว่าการทาเซรั่มด้วยน้ำตบแล้วครีมบำรุงอ่ะ มันยิ่งเหนอะ แล้วมันทำให้เรามันเหมือนสิวเกิดขึ้นง่ายขึ้น หมอก็เลยรู้สึกว่าลดครีมทุกอย่างเหลือตัวเดียว แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ต่อไปกันแดดนะคะ ตอนกลางคืนทาตัวเดียวแล้วก็นอนเลย ถ้าเป็นตอนเช้าก็ลงตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงกันแดด ซึ่งกันแดดที่หมอนใช้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นของเวชเครื่องสำอางเหมือนกันก็คือยูซลีนนี่เอง แต่ว่าหมอนใช้เป็นสูตรสิวค่ะทุกคน หมอนใช้เป็น Sun Dry Touch Acne Oil Control อันนี้ก็คือดีมาก หมอนใช้มาสองขวดแล้ว มันก็จะช่วยลดสิวอะไรแบบนี้เนาะ คือเอาจริงๆแล้วกันแดดพยายามเลือกที่เอ่อกันแดดมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นสูตรที่เหมาะกับเรามากที่สุด บางคนผิวแห้ง บางคนผิวมัน บางคนเป็นสิวอะไรแบบนี้ หมอนก็คิดว่าต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ตอนกลางคืนหมอลืมพูดนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาทาครีมบำรุงก่อนที่ทาครีมบำรุงเนี่ยหมอจะใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นลูกรักของหมอนมากๆ ทุกคนก็คือเพียวริก้าตัวนี้นะคะ เป็นเพียวริก้าดราก้อนบัตนะคะ Scar Gel เป็นเจลลดรอยดำทุกคนที่มันกู้ชีวิตหมอนจริงๆ คือมันหายง่ายมาก สำหรับหมอนเนี่ยรอยสิวที่เพิ่งแกะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งคือจาง จางสุดๆ แล้วมันจะแปะรูปให้ดูอีกรอบนึง เพราะมันมีหลายรูปมากจริงๆ อันนี้คือรูปตอนที่หมอนเป็นหนักๆ แล้วมันจางได้ขนาดนี้ทุกคน คือมันจางจริงๆ ราคาอยู่ที่อันเนี้ยแปดกรัมอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะ ถ้าหมอนจำไม่ผิดนะคะ เขามีเพจ Facebook ก็ลองไปสั่งซื้อตรงนั้นดู หรือว่าถ้าซื้อง่ายที่สุดคือวัสันบูธมีหมดนะคะ เพราะว่าในร้านขายยาก็มี อันเนี้ย the best มากของหมอนคือหมอน love มาก มันช่วยลดรอยดำจริงๆ แล้วก็สำหรับ สาวๆคนไหนที่ทำศัลยกรรมมาไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมตาหรือว่าหกล้มหัวเข่าเป็นแผลเป็นอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยก็เอาอยู่ทุกคนเออหมอนว่าทุกคนรู้จักนะคะไปตามกันแล้วก็มาถึงทีเด็ดของเรื่องนี้นะคะก็คือเราบำรุงภายนอกหมดแล้วเนาะเราก็ต้องบำรุงภายในด้วยทุกคนเพราะว่าหมอนคิดว่าหมอนอ่ะเป็นเห่อแล้วก็เป็นหนักมากมากเลยนะหมอนก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมีวิตามินที่กินบำรุงภายในด้วยนะคะหมอนก็จะกินเป็นนี่เลยซินนะคะของ ดี เอช ซี นี่เองซึ่งหมอนว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักแล้วหมอนกินดีมากตัวนี้คือกินแล้วรู้สึกว่า หน้ามันมีความแบบ เปลี่ยนแปลงอ่ะมีความรู้สึกแบบมันเนียนเนียนขึ้นสิวจากที่มันปูดปูดมันยุบลงอะไรแบบเนี้ยซึ่งถุงเนี้ยเป็นถุงที่สองนะทุกคนมันกินติดกันไม่ได้นะหมอนจะบอกว่าถุงแรกที่หมดไปหมอนกินมาเป็นปีนะคะเพราะว่ากินแล้วพอสิวหายหมอนหยุด นะหมอนต้องหยุดนะไม่ใช่มันไม่ใช่วิตามินที่แบบกินได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ถุงเนี้ยเพิ่งเป็นถุงที่สองเพิ่งซื้อมากินวันละหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนนอนเออเขาบอกว่าถ้าเกิดกินตอนช่วงท้องว่างอะวิตามินตัวนี้จะดูดซึมได้ดีเนาะมันไม่ใช่วิตามินซีนะคะถ้าวิตามินซีจะกินหลังอาหารเช้าอะไรแบบนี้เออหมอนก็กินซินตัวนี้แล้วมันจะบอกว่าเออสิวมันยุบลงจากตรงนี้เหมือนกันอะไรแบบนี้จากการกินตัวนี้เหมือนกันอันนี้ก็คือดีมากมากนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนจบไปแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ที่หมอนใช้ช่วงที่หมอนหน้าเห่อเป็นสิวอะไรแบบนี้ว่าตอนนี้คือหน้ายังเป็นรอยอยู่แต่ว่า หมอนก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังว่ามันจางลงได้แล้วมันยุบได้ตรงนี้คือแค่รอยสิวนะคะที่เป็นนูนๆเป็นสิวไม่มีเลยไม่มีแล้วเนาะเพื่อนๆก็ใครที่เพิ่งเป็นสิวนะคะถ้าเห่อหนักกว่าหมอนอะไรถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อเนาะการรักษาสิวก็การรักษารอยสิวอะสามารถที่จะแก้ไขได้แต่ว่าต้องใจเย็นแล้วก็อดทนกับมันนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมอนก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์อะไรกันไปบ้างแหละเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีเรื่องอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้ว่าใช้ยังไงอะไรยังไงก็เม้นมาใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็อยากให้หมอนทำคลิปอะไรก็เม้นมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้หมอนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย